เออพี่ป่าหล่อมาก หล่อมากหล่อที่สุด หล่ออุ้ยรักยิ้มอุ้
โอ้ย
ย ใช่ช่วยเขาบิวไงเออ ยิ้มอีกรักยิ้มอุ้ยอุ้ยเอ้ยอืม
กดได้ค่ะทุกคนขอนแคนมาแล้ว
อ่า
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
อุ้ย ขอแฟนคลับถ่ายด้วยได้ไหมอะ ไปไหนอะ เออเขายังถ่ายไม่เสร็จเลยเตง
โอ้ เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ บอกแบกบอกแบกอุ้ย เสียงดังวะ
ปกติ เนี่ยจริงปะเนี่ย ไปดูไลฟ์ด้วยนะวันนี้ตลก
ไม่ได้ยินเสียงยังตลก
ใช่ค่ะ
น้องพี่โอ น้องบอกไม่ได้ยินเสียงตลกเลย เฮ้ย หน้าหรือเปล่าเอ้ย ใช่ครับ
อจมทำไมมันมืดจัง
เขาปิดไฟแล้ว
สงสัยกินเยอะ
คุณเราอยู่ใกล้เกินไปอ่ะ
เศร้า
เราเขิน
ถ่ายรูป พี่ปา
น้ำแกงน้ำแกง น้ำแกงมาถือกล้องมอจะมอให้หน่อย
อุ้ย
มือสั่น ได้ไหม
เราอยากลุกนะแต่เรากลัวบางมาก
เดี๋ยวเราถ่ายให้ ถือสองมือเลย ได้ปะ
ได้ค่ะ
1 2 3 7 7 พี่ยัง 7
ไม่ใช่
7 말하면
ได้
อุ้ย sorry
ครับผม
โย่บ๊ายบายค่ะ โย่ลูก
เห็นอยู่